ต่อไปจะเป็นเสียงท่อรถเพจ Hunter สามห้าศูนย์นะคะ ฟังเสียงกันเลย
เอส ไอ เอ ตอบแทนลูกค้าสมาชิก พาเที่ยวมัลดีฟส์มูลค่ากว่า สาม ล้านบาท กับทริปท่องเที่ยวมัลดีฟส์สุด Exclusive สุขสนุกสดชื่นกับธรรมชาติ กินไม่อั้นพร้อมกิจกรรมอีกมากมาย เช่น กิจกรรมดำน้ำชมธรรมชาติใต้ท้องทะเล และชมปลากระเบน กับกิจกรรม Manta Snorkeling ดูความสวยงามใต้ท้องทะเล ผ่านเรือท้องกระจกกับกิจกรรม Semi Submarine และกิจกรรม Sunset Cruise ล่องเรือชมพระอาทิตย์ตก สุดโรแมนติก อีกทั้งยังมีกิจกรรมสุดพิเศษอื่นๆอีกมากมาย สำหรับในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้จัดหนักจัดเต็มยิ่งกว่าเดิมกับทริปสะสมแต้ม member ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก พาลูกค้าเที่ยวทั้งยุโรป เอเชีย และภายในประเทศไทย รายละเอียดการสะสมแต้มตามข้อมูลที่ขึ้นข้างต้น จัดเต็มกว่าเดิมแน่นอน สนใจสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม โทร ศูนย์สอง หนึ่งหนึ่งเก้า เจ็ดหนึ่งหนึ่งหนึ่ง
สวัสดีครับ Moto Story ครับ แล้วนี่ก็เป็น อี พี ที่สองแล้วนะครับ กับแบรนด์ Royal Enfield หลังจากที่ อี พี แรกนะฮะ เราไปทดสอบเจ้า Scram สี่หนึ่งหนึ่ง ในป่ากันมาแล้วนะครับ แล้วก็วันนี้นะฮะ เราอยู่กับเจ้า Hunter สามห้าศูนย์ กันครับ ในส่วนของราคานะครับ ก็จะเริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่นสามพันเก้าร้อย บาทนะครับ คือเขาจะแยกเป็นสีพิเศษอย่างตัวที่อยู่กับเราทั้งสองคันนี้นะครับ ก็จะบวกอีก สี่พัน นะ ก็เป็นพวกทูโทนจะอยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาท สเปคคร่าวๆนะครับของเจ้า Hunter สามห้าศูนย์ นะครับ ก็คือใช้เครื่องยนต์ หนึ่ง สูบ สี่ จังหวะ สามร้อยสี่สิบเก้า ซีซี มีแรงม้าอยู่ที่ ยี่สิบจุดสอง แรงม้าที่ หกพันหนึ่งร้อย รอบ คันนี้นะครับเป็นระบบหัวฉีดไฟฟ้า อี เอฟ ไอ ความจุถังน้ำมันอยู่ที่ สิบสาม ลิตร มี ห้า เกียร์ มีระบบเบรก เอ บี เอส ให้ด้วยนะครับ
เอาละครับ วันนี้เราจะมา test ครับ อย่าลืมกดกล้องนะ โอเคครับวันนี้เราจะมา test นะครับ Royal Enfield นะครับ Hunter สามห้าศูนย์ นะครับคันนี้เป็นตัวโรงงานคันนู้นเป็นตัวแต่งนะ ดูนะครับ ว่าจะเป็นอย่างไร โอเคกล้องเรียบร้อยกล้องพร้อมตาพร้อม เดี๋ยวจะขี่ไปพร้อมกันสองคันแล้วอยู่ในสนามนี้เป็นสนามโกคาร์ทนะครับชื่อว่าหนึ่งร้อยแปดเพชรบูรณ์โกคาร์ทนะครับนี่เขามีโกคาร์ทให้เล่นเต็มไปหมดเลยครับเดี๋ยวเดี๋ยวเราลองมา test ในสนามโกคาร์ทดูฮะ ว่าจะเป็นอย่างไร เพิ่งเคยได้ขับครับโอ้โหเท่จริงๆนี่เขามีแบบนี้ นี่ฮะเขาจะเป็นก้านปัดนี้นะ ปัดเพื่อสตาร์ท นี่เท่ไหม ลูกตาไป warm แล้ว นี่ก็เป็นการขี่ครั้งแรกครับ Hunter นะฮะ ฟังเสียงครับ ประกับซ้ายมีไฟสูงไฟต่ำนะ ไฟเลี้ยวอยู่นี่ฮะแตรนี่สตาร์ทนะครับ นี่ไฟฉุกเฉินนะครับ หน้าจอชัดเจนนะฮะมีไฟบอกเกียร์มีบอกเกียร์ด้วยเนาะ มีน้ำมันนะครับมีบอกระยะทางแล้วก็มีนี่ วัดความเร็ว มีเวลานะครับตัวนี้ไม่ตรงนะไม่ได้ตั้งนะครับ อ่ะอย่าไปลอง test ดูตุ๊กตาขี่มาแล้ว เดี๋ยวรอตุ๊กตาก่อนแล้วกันฮะตุ๊กตาไปลองมาแล้วรอบนึงนู่น เป็นไงไม่รู้ผมขอไปลองก่อนแล้วกัน ไหนๆละว่าเป็นยังไง
โอเค แล้วเดี๋ยวต่อไปนะครับ เราจะไปทดสอบขับขี่กัน บนเขาค้อกับถนนที่สวยที่สุดกันเลยจ้า
ไปครับเพื่อนๆ เดี๋ยวเรามาลอง test ดูครับว่าความเร็วจะได้เท่าไหร่นะครับ นี่อยู่ที่เกียร์สามนะกล่องจะตัดไหม นี่ครับประมาณร้อยครับกล่องตัดนะ เกียร์สามนะครับ เกียร์สี่ฮะตอนนี้ อันนี้หมดปลอกแล้วนะฮะ กล่องจะตัดอยู่ที่เท่าไหร่ น่าจะประมาณร้อยยี่มั้งผมเดานะโอ้ไม่ทัน นี่หมดปอกแล้วฮะโอ้ไฟแดงซะก่อนครับ แต่เมื่อกี้เกียร์สามมาอยู่ที่หนึ่งร้อยนะครับเครื่องตัดละ โอ้เกียร์สามนี่ไปถึงร้อยเลยนะฮะสามร้อยห้าสิบซีซี ได้อยู่ครับ ตัวนี้อยู่ที่หนึ่งเอ่อยี่สิบแรงม้านะครับสามร้อยสี่สิบเก้าซีซีนะฮะความจุถังน้ำมันอยู่ที่สามลิตรนะตามข้อมูลที่เขาบอกมานะครับ ขี่สนุกดีฮะสูบหนึ่งสูบ แต่แรงใช้ได้เลยครับ รอบต้นนี่มาดีมากครับขี่สนุกดีหนึ่งถึงสามนี่มาดีมากเลย ดูนะ จากแปดสิบนะครับเกียร์สี่ ดูว่าจะได้เท่าไหร่ ไปอยู่ที่ร้อยยี่ครับ เริ่มช้าแล้ว อ่า ผมไม่กล้า test แบบว่าเต็มที่นะ พอดีมีรถคันอื่นด้วยฮะเฮ้ยมีห้าเกียร์นะครับคันนี้ ผมใส่เกียร์หกให้ดูนี่ครับมีห้าเกียร์ฮะ อยู่ที่เกียร์ห้านะครับ ตอนนี้มาตุ๊กตาเดี๋ยวตุ๊กตาอยู่ข้างหลัง นะฮะมีแค่ห้าเกียร์นะครับ บ้าเดี๋ยวตุ๊กตานำนี่ตีคู่กันเลย พระอาทิตย์กำลังจะตกแล้วเย็นๆครับขี่เล่นเย็นๆกันตอนนี้ อ๋อ ชิวๆดีครับ ไปดูนะว่าเกียร์ห้าจะ ตึงไหมไหม ถ้าขึ้นเขานะเดี๋ยวจะดูว่าจะใช้ประมาณเกียร์อะไรดี ที่แบบว่าขี่แล้วมันสนุกสนุกนะตอนนี้อยู่ที่เกียร์ห้านะครับ ประมาณหนึ่งร้อย เอาที่มันไม่หย่อนคันเร่งมันต้องแบบ สนุกสนุกนะเดี๋ยวลองดูนี่เกียร์ห้านะฮะ ยังโอเคอยู่ครับยังไม่ชันมากนะฮะ ผมชอบอย่างหนึ่งของเขาคือเบาะเขานิ่มเดียเนี่ยลงลงลงเออลงหลุมลงหลุมอะไรเงี้ยสะทงสะเทือนนี่คือนิ่มมากครับ แต่รู้สึกว่ายางผมจะค่อนข้างอ่อนนะ ยางผมจะค่อนข้างอ่อนนิดนึง ผมว่าเกียร์ห้าน่าจะหย่อนหย่อนไปนะ อาจจะต้องสี่แล้วครับ ดูท่านะ จะได้ตึงขึ้นมานิดนึงฮะ มันหย่อนไปฮะเกียร์ห้า นี่ครับเนี่ยเกียร์ห้านะฮะจะลงเหลือประมาณ แปดสิบเก้า เก้าสิบครับอยู่ที่ประมาณเก้าสิบนะตุ๊กตาทิ้งไปเรื่อยๆแล้วครับ เกียร์ห้าน่าจะหย่อนไปฮะ ตุ๊กตาไปนู่นแล้ว ด้วยความที่เราไม่ได้ลดเกียร์นะครับ เดี๋ยวดูฮะอันนี้หมดปอกนะ หมดปอกแล้วเนี่ย ล็อกเลยล็อกคันเร่งเลยครับ ไป ยังหมดปอกอยู่ครับตอนนี้ ตอนนี้ผมยังไม่ลดเกียร์เลยนะนี่อยู่ที่เกียร์ห้าตลอดนะครับ แต่ย่างผมอ่อนว่ะนี่ <laughs> ผมไม่ได้เติมลม มีดิ้นนิดนิดเสียวๆอยู่ครับแต่ก็ได้อยู่ฮะ เนี่ยอย่างเงี้ย โค้งนี้จะข้างชันนะเราอาจจะต้องลดเกียร์ลง เหลือสี่ฮะ ว้าวสี่นี้ปี๊ดเลยสี่นี้พุ่งเลย ไปครับ มองไปโค้งนะฮะนี่ วิวตอนนี้สวยมากๆครับเขียวปีเลยชอบชอบ แต่ดีว่าฝนไม่ตก ปล่อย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  อันนี้ผมไม่ได้ ซัดเต็มนะครับอันนี้รอตุ๊กตาขี่คู่กันอยู่นะ อันนี้ยังอยู่ที่เกียร์สี่ยังโอเคครับ ลองดูการเข้าโค้งเกียร์สี่ ผมว่าเกียร์สี่กำลังดี ตึงมือดีครับ มีคันเร่งเสริมได้อีกครับเติมได้ เติมในเติมในโค้งได้อยู่ครับแต่ถ้าห้ามันหย่อนไปนี้ อ้าวตุ๊กตาไม่ตามเลยทีนี้ เขียวเลยนึกว่าจะออกมา เดี๋ยวรอตุ๊กตานิดนึงครับ เกียร์สี่กำลังดีครับเกียร์สี่สบายๆขึ้นเขาได้เร็วมากด้วยประมาณร้อยเมื่อกี้ผมมาแทนได้ดูใหม่ น่าจะประมาณร้อย เนี่ยเกียร์สี่ยังแบบเร่งขึ้นมาได้อีกครับเนี่ย เนี่ยครับ เนี่ยเกียร์สี่ยังแบบเออสนุกสนุก สามร้อยห้าสิบซีซีถือว่าโอเคนะ เนี่ยเกียร์สี่จับเลย อยู่ที่เกียร์สี่จบเลยครับเขาค้อ รับจบทุกโค้งครับ โอ้ยแต่เมื่อกี้ยางอ่อนไปหน่อย ว้าว ตรงนี้จะเป็นเนินที่จะค่อนข้างชันเกือบจะที่สุดของ เอ่อเส้นทางกำลังทางขึ้นนะ ช่วงทางขึ้นตรงนี้จะเป็นค่อนข้างชันที่สุดดูเกียร์สี่ไหวไหม ไหวอยู่ครับสบายๆฮะแซงรถบรรทุกด้วยโอ้ยเสียวไปดีกว่า ไปดีกว่า ยางเดิมที่เขาให้มาถือว่าใช้ได้เลยครับเกาะดีครับ แต่ของผมอ่ะที่ที่มันรู้สึกดิ้นๆนิดนึงเพราะว่าผมยางอ่อนผมดูแล้ว ยางผมอ่อนแน่ๆเลยเพราะว่าก่อนหน้านี้ผมไปเติมลมให้ตุ๊กตามา คันของตุ๊กตา ลมเหลือแค่เท่าไหร่ยี่สิบเองครับ แต่คันนี้ผมยังไม่ได้เติมอะ แล้วเขามาด้วยกันน่าจะอ่อนเหมือนกัน มาแล้วนี่คนสวยแน่แน่ แน่ เออตัวแต่งนี่ก็เท่ดีนะเนี่ย กระจกแบบไฟแฮนด์แบบโค้งๆเท่ดี เก่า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 อุ้ยรถหลังมา ผมหลบไปเขาก่อน อ้าวทำไมอ่ะทำไมช้าแล้วคะคุณคุณสวย คุณคนสวยทำไมช้าล่ะครับ วัยรุ่นไปสิวัยรุ่น เนี่ยเกียร์สี่ผมใส่เกียร์สี่ตลอดเลยนะ ผมไม่ได้ ขอบสามเลยสบายๆเลยครับสนุกสนุกกำลังสนุกครับเกียร์สามเกียร์สี่เออเกียร์สี่ ผมชอบไอ้เนี่ยครับมือเบรกมือคลัตช์เขาอ่ะเขาทำมาใหญ่ดีอ่ะ มันกำสะดวกดี อ่ะเออ มันเริ่มเลยอ่ะ ปกติมันใหญ่กว่าทุกแบรนด์ที่ผมเคยเคยเคย test นะเขาโอเค เออยางเดิมเขาให้มาเกาะถนนเลยอะหวายน้ำ แต่ก็ยังก็ต้องเราก็ต้องแอบเสียวด้วยนะ เจอน้ำก็เสียวอยู่หน่อยๆฮะ แสดงว่ามีฝนตกอยู่นะเนี่ย เดี๋ยวไปลุ้นดูจะมีหมอกไหมข้างบน ตอนเย็นก็มีหมอกนะครับเขาค้อไม่ธรรมดานู่นไหลมานู่นแล้วเบาๆมีตลอดนะครับหมอกว่าไป ตามไปตุ๊กตาดีกว่า ไปตามคนสวยกันครับ โอ้ย เกียร์สี่ครับยาวๆ เกียร์สี่ยาวๆ หมดปอก เกียร์สี่แล้วเราก็หมดปอกไปยาวๆเนี่ย นี่ยี่สิบแรงม้าอย่างไรเนี่ย เออแต่สูบเดียวแบบเออว่ะมันเนี่ย ดูดิฮะ เออเกียร์สี่จบเลย เกียร์เดียวเที่ยวทั้งดอยครับ ว้าว ว้าว แน่แน่ปาดปาดวัยรุ่นปาดเหรอ แน่ เอาเป็นมาปาดครับ ถึงแล้วแป๊บเดียวเอง จะหมดแล้วครับ จะไปถ่ายรูปเล่นกันที่ถนนลอยฟ้าครับช่วงนี้อากาศดีมากครับบนเขาค้อ เดี๋ยวไปดูลุ้นดูถ้ามีแดดอย่างนี้ก็ไม่แน่ใจว่าจะมีหมอกหรือเปล่านะ ปล่อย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 หมดแล้วเขาหมดแล้ว เย่เย่เย่ แป๊บเดียวนะ <laughs> ถึงแล้ว นี่สามร้อยห้าสิบซีซีนะครับบอกเลยขี่สนุกดี เฮ้ยเอ้ยโอเคก็ทำรถมาขี่นิ่มดีครับ ขี่นิ่มขี่สนุกเกียร์สี่รับจบ จบทั้งดอย โอ้โห พระอาทิตย์แรงขนาดนี้น่าจะไม่มีหมอกครับ เดี๋ยวไปหามุมถ่ายรูปกันก่อนดีกว่า นิดนึงฮะ นี่ถ่ายรูปกันดีกว่าตรงหลักกิโลนี่ตรงนี้ ว้าว
และสำหรับเพื่อนๆที่กำลังมองหาซื้อรถไปใช้ รถมือสองราคาถูก ออกรถไม่ต้องใช้เงินดาวน์ สามารถกรอกที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยครับ